เอาละนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะสถานีมีดีมาบอกพร้อมรออยู่แล้วนะคะวันนี้จะพาไปดูเบญจรงค์นะคะซึ่งเป็นหัตถกรรมชั้นสูงทำด้วยมือทุกขั้นตอนนะคะของดอนไก่ดีที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
เรือนไทยของคุณอุไรแตงเอี่ยมประธานวิสาหกิจชุมชนเบญจรงค์ดอนไก่ดีเก็บรวบรวมเครื่องเบญจรงค์ไว้มากมายค่ะทั้งส่วนจัดแสดงและวางจำหน่าย เอกลักษณ์ของเบญจรงค์ฝีมือคุณอุไรคือลายโบราณหายากอย่างลายเทพนมเหรียญที่มีมาตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองซึ่งปัจจุบันเป็นที่นิยมของนักสะสมค่ะ เบญจรงค์ลายเก่าจะมีห้าสีเท่านั้นคือดำเขียวแดงเหลืองและขาว แต่ปัจจุบันเครื่องเบญจรงค์ลายใหม่มีการเพิ่มสีสันมากกว่าสิบสีค่ะ อย่างชุดอาหารค่ำชุดนี้ลายจักรีทองนูนต่อเบญจรงค์เป็นลายใหม่ใช้สีทองเข้ามาผสม ชุดนี้ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทค่ะ
คนที่จะทำเบญจรงค์เนี่ยหนึ่งใจต้องรักศิลปะสองต้องสืบทอดจากจากเหมือนกับว่า รุ่นสู่รุ่นจากรุ่นเราเราไปสู่รุ่นลูกแล้วก็รุ่นหลานเนี่ยมันทำให้เบญจรงค์เนี่ยมีคุณค่าในด้านจิตใจว่า ก่อนจะจะออกมาเป็นแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยขั้นตอนของมันอะเก้าขั้นตอนกว่าจะเสร็จ เพราะฉะนั้นเวลาคนซื้อเนี่ยก็จะถามว่าโอ้ทำไมเบญจรงค์มันแพงแต่ถ้าเราเห็นกระบวนการผลิตต่างๆแล้วเนี่ยนะค่อนข้างที่จะไม่แพงเลยสำหรับงานหัตถกรรมที่ผ่านกระบวนการมาไม่รู้กี่ขั้นตอนกว่าจะได้มาชิ้นงานแต่ละชิ้นงาน เบญจรงค์เนี่ยสวยจริงๆแล้วก็มีคุณค่าในการเก็บ ถ้าเราเก็บเอาไว้เนี่ยต่อไปราคาที่เราซื้อวันนี้นะต่อไปภายหน้าเนี่ยมันจะแพงขึ้น
ตัวพอมันแห้งแล้วเนี่ยค่อย
เบญจรงค์เป็นงานหัตถกรรมชั้นสูงทำจากมือทุกชิ้นทุกขั้นตอนค่ะตั้งแต่การปั้นด้วยดินคุณภาพดีทนความร้อนนำมาเผาชุบน้ำเคลือบและเผาอีกครั้งก่อนจะเขียนด้วยน้ำทอง
ค่อย นี่นะ สามารถ
สิบสองเปอร์เซ็นต์ และลงสีซึ่งนำเข้าจากต่างประเทศ นอกจากวัสดุชั้นดีที่เลือกใช้ช่างเบญจรงค์ยังต้องอาศัยการฝึกฝนและความชำนาญ อย่างการเขียนลายจักรีที่เห็นอยู่นี้เขียนขึ้นจากความชำนาญค่ะไม่มีแบบร่างไว้ก่อนแต่อย่างใด เพื่อบรรจงสร้างเครื่องเบญจรงค์ที่ทั้งทรงคุณค่าและมีมูลค่า
มันจะมีอยู่อยู่สี่ช่างหนึ่ง
แต่ความมีเสน่ห์ของเบญจรงค์เนี่ยคือย้อนกลับไปอดีตจากที่เราไม่เคยทำ แต่เรากลับมาทำเป็นเนี่ยมันทำให้ภูมิปัญญาตัวเนี้ยคืออยู่กับเราด้วยแล้วก็เป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งที่แบบ ทางเราภูมิใจแล้วก็ประทับใจในใน ในงานชิ้นนี้ที่ว่าจะออกมาแต่ละขั้นแต่ละตอนเนี่ยนะมันทำให้เราให้เรารู้ว่าเออคนที่จะทำได้เนี่ยต้องมีสมาธิแล้วก็ใจรักจริงๆ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเบญจรงค์ดอนไก่ดีเป็นการรวมตัวกันของผู้ประกอบการเบญจรงค์ห้าคนของหมู่บ้าน ที่นี่ยังเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ให้นิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไปเข้ามาเยี่ยมชมทุกขั้นตอนกว่าจะมาเป็นเบญจรงค์ บริการพร้อมโฮมสเตย์ค่ะหากใครต้องการค้างคืนทั้งแบบครอบครัวและหมู่คณะ กว่า สามสิบ ปีที่ชาวชุมชนดอนไก่ดีสืบสานภูมิปัญญาเบญจรงค์ทั้งยังเป็นการสร้างอาชีพและกระจายรายได้ให้ชาวชุมชนด้วยค่ะ วันวิสาทินวัฒน์ไทย พี บี เอส รายงาน
ท่านผู้ชมคะในช่วงของสถานีมีดีมาบอกวันนี้น้องวันวิสาธินวัฒน์ของเรานะคะพาแขกมาสองท่านด้วยกันค่ะซ้ายมือดิฉันคุณอุไรแตงเอี่ยมประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเบญจรงค์ดอนไก่ดีนะคะมาพร้อมกับคุณประภาศรีพงษ์เมธาเป็นเลขาธิการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเบญจรงค์ดอนไก่ดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และพี่ก็มีของพี่พามาเหมือนกัน
ค่ะมาเยอะเลย
นะเป็นน้องๆนะคะหน้าตาน่ารักนะคะมาจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยคณะนิเทศศาสตร์นะคะเดี๋ยวขอตัวแทนน้องท่านนี้นะคะ
ค่ะ
วันนี้มาดูงานไทย พี บี เอส นี่ จะนำกลับไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างคะ
ค่ะก็หลังจากที่ได้เห็นภาพการทำงานจริงรวมถึงกระบวนการทำงานจริงอะนะคะก็รู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ที่จะไปเป็นแนวทางให้เราเห็นสายงานสายอาชีพชัดเจนขึ้นที่จะนำไปดูว่าเราถนัดทำอะไรชอบอะไรมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะได้เป็นแนวทางในการเลือกอาชีพในอนาคตนะคะ
มีใครอยากเป็นช่างภาพไหมคะยกมือขึ้นค่ะ เยอะเลยนะคะใครอยากเป็นพิธีกรบ้างคะ ดีมากคนที่อยากเป็นพิธีกรต้องกล้ายกมือถ้าหากว่าแม้แต่ไม่กล้ายกมือนี่โอกาสเป็นพิธีกรจะน้อยลงเพราะอะไรรู้ไหมคะคนเป็นพิธีกรคือคุณต้องกล้าที่จะพูดต่อหน้าคนมากๆนะถ้ายกมือยังไม่กล้านี่ต้องกลับไปคิดใหม่ ว่าไปเขียนสคริปต์ก็ได้นะ <laughs> ฝึกกันได้นะคะของอย่างนี้เอาละคราวนี้มาถึงเรื่องของเบญจรงค์ของเราอันนี้ฝึกกันได้ไหม
ค่ะ อันนี้เนี่ยถ้าฝึกต้องฝึกตั้งแต่เด็กๆนะคะ แต่ว่าพอไปดูวิธีทำแล้วพี่ปุ๊กต้องถือว่าทึ่งมากๆเลยนะคะ
อืมค่ะ
เพราะว่าลายแต่ละลายที่เห็นอยู่นี้นะคะคุณผู้ชมคะเขาไม่มีแบบมาก่อนเลยนะพี่ปุ๊กคือเขาเขียนด้วยมือ
อ๋อ
แล้วก็ทำด้วยความรวดเร็วด้วยนะคะ
น้ำซุป
ค่ะ
พูดถึงเอกลักษณ์ของเบญจรงค์ในแบบฉบับของดอนไก่ดี เอกลักษณ์มันอยู่ที่ตรงไหนคะคุณอุไรคะ
เอกลักษณ์มีหลายแบบค่ะของเรากลุ่มเบญจรงค์นี่คือเป็นกลุ่มใหญ่แต่ละหลังคาเรือนจะไม่เหมือนกันอย่างอุไรเบญจรงค์ก็อีกแบบหนึ่งเราจะเน้นแบบของเก่าแล้วก็สมัยใหม่อย่างเงี้ยจะแบบส่งออกพวกบูนายก็จะเป็นเขาเรียกว่าทองนูนต่อเบญจรงค์
ค่ะ อ๋
อ๋
ค่ะอะไรของ
อ
อ
คุณแดงก็จะไปอีกแนวสไตล์หนึ่งก็คือเหมือนเหมือนลงรักปิดทองสีดำ
ค่ะ
อย่างคุณประภาสีก็อีกแบบหนึ่งคือกลุ่มของเราเป็นกลุ่มใหญ่ค่ะเพราะฉะนั้นลวดลายจะหลากหลายกันไปแต่ละหลังคาเรือนจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็จะโดดเด่นแต่ละแบบกัน
เขาเรียกว่า
ค่ะ
ลายประจำตระกูล
อ่า
บ้านใครก็บ้านคนนั้นนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วในเรื่องของการทำเบญจรงค์เหล่านี้นะฮะหลายคนบอกว่าถึงขั้นเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะอะไรทำไมเบญจรงค์ต้องราคาขออนุญาตชุดนี้เท่าไหร่นะคะ
สองแสนฝาค่ะ
สองแสนกว่าบาท
สองแสนนี้ประกอบด้วยอะไรคะ
นี่ค่ะหมดนี่เลยค่ะ
ข้างหลังด้วยนะคะ
แก้วถ้วยจานชาม
ซุปเซตอาหารเป็น dinner set
อ๋อ dinner set
ค่ะ
ค่ะ
สองแสนบาท
ชุดอาหารค่ำครบชุดนะคะมีด้านหลังดิฉันด้วยค่ะคุณผู้
ค่ะ
ค่ะ
ชม
ค่ะ
คงจะทานข้าวอร่อยมาก
อันนี้เขาเรียกทองนูนต่อเบญจรงค์
ค่ะ
ที่มันแพงเพราะว่าอย่างวัตถุดิบต่างๆเนี่ยจะมาจากเมืองนอกหมดเลย
อ๋
อ๋อ
ค่ะแล้วการเขียนลายการเผาเนี่ยอย่างเบญจรงค์ในขั้นตอนเผาเนี่ยมันจะสามครั้งแต่ถ้าทำทองนอนต่อเอ้ยทองนูนต่อเบญจรงค์เนี่ยจะเผาถึงสี่ครั้ง
อ
ค่ะ
ลวดลายแต่ละลวดลายนี่จะแบบละเอียดแล้วก็งานต้องคนเก่งจริงๆถึงจะมีสมาธิในการทำได้ถ้าคนไม่ถนัดหรือว่าไม่ชอบในงานพวกนี้จะทำไม่ได้เลยเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นคนคนคนที่ทำพวกเบญจรงค์ได้เนี่ยต้องใจรักด้วยรักศิลปะด้วยถึงจะถึงจะเข้าใจในงานชิ้นจริง
ค่ะ
ค่ะ
เพราะมันจะไม่เหมือนกัน ค่ะ
ใจเย็นพิถีพิถัน
พิถีพิถันค่อนข้างจะพิถีพิถัน
แต่สองแสนบาทไม่แพงนะเพราะว่า
เขาเห็นกระบวนการแล้วไม่แพง
ใช่มาจ้างดิฉันสามแสนดิฉันก็ทำไม่ได้ <laughs> นะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อหาในราคาย่อมเยาเนี่ยก็มีจำหน่ายใช่ไหมคะพี่หนูเล็กคะ
อ๋อใช่อ่าใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีทุกราคาเลยค่ะตั้งแต่ระดับล่างนะคะถึง
ค่ะ
ห้าสิบบาทขึ้น
ระดับบนห้าสิบบาทกันแสนนะคะ
อ๋
ค่ะ
ค่ะ
อเป็นของกระจุกกระจิกเป็นตลับ
ค่ะ
ค่ะ
เล็กๆเป็นชุด
ค่ะ ของชำร่วย
แก้วเล็กๆ
ใช
งาน่แต่งงานศพอะไรพวกนี้จะมีหมดค่ะ
อ๋อ ค่ะก็ราคาไม่สูงมากพอซื้อหาได้
ไม่สูงมากค่ะ มีทุกราคา
ค่ะ
ค่ะ โอ้
อย่างที่อยู่ค่ะ
อย่างชุดนี้อืม
อย่างที่อยู่ในมือพี่ปุ๊กนี่เรียกว่าลายอะไรคะ
ชุดเบรก ชุดสัมมนาชุดเบรก
อ๋อ
พวกพวกตอนบ่ายๆนี่ก็จะมีกาแฟขนมน้ำชา
อ๋อ ค่ะ
ค่ะเขาเรียกชุดเบรก
สนนราคานี่อยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
สามพันห้ามั้งนะคะอยู่ที่สาม
สามพันห้าสามพันห้า
สามพันห้า
พันห้า
ค่ะ
แต่ถ้าไม่เอากล่องจะลดเหลือประมาณสามพัน
<laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น
ใช่ไหมคะเพราะว่าค่ากล่องค่ากล่องนี้ก็น้องๆดูนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สวย
ใช่
กล่องนี้ก็
เห็นไหมคะ
ค่ะใช่
วิจิตรอย่างอย่างดีเลยนะคะ
ค่ะใช่ใช่
ก็เหมาะที่จะซื้อหาหรือว่านำไปฝากเป็นของที่ระลึก
ใช่ค่ะช่วง
ค่ะใช่
เป็นของไหว้
เทศกาลปีใหม่
เลย
เป็นของขอบคุณโอ้
ค่ะไปต่างประเทศอะไรพวกนี้ต้องใช้กล่องพวกนี้ทั้งนั้น
ค่ะ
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 เพราะว่ากันแตกได้นะคะคราวนี้ในเรื่องของภูมิปัญญาที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยเนี่ยทำยังไงให้เป็นที่นิยมของชาวต่างชาติอย่างที่บอกนะฮะชุดนี้ส่งออกไปบรูไนนะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ทำไมถึงไปถูกใจชาวต่างชาติได้คะ
คือคือเท่าทางทางบรูไนเนี่ยเขาจะชอบประเภทเว็บเว็บเงี้ยค่ะ
ทองทอง
ชอบทองทองประเภทเขา
อ๋อ
ชอบทองทองแต่ว่าถ้าสไตล์ของญี่ปุ่นเขาก็ไปอีกแบบหนึ่งฝรั่งเขาก็อีกแบบหนึ่งของไทยก็อีกแบบหนึ่งคือแต่ละชาติเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยความชอบพิถีพิถันในเรื่องของเบญจรงค์เนี่ยเขาจะชอบคนละแบบละแบบกันคือแนวแนวแต่ละแนวเนี่ยจะไปคนละแบบเลยจะชัดเจนเลยแต่อย่างเงี้ยถ้าเป็น
ค่ะ อืม
dinner set เนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นเซตอาหารฝรั่งชุดใหญ่เลยเซตใหญ่เขาก็จะตั้งเป็นอาหารแบบ dinner set ฝรั่งเนี่ยแต่ของไทยเราก็มีค่ะแต่ไม่ได้เอามา
ค่ะ อ๋
ค่ะ
ค่ะ
อค่ะแล้วมีวิธีเพิ่มมูลค่ายังไงได้บ้างคะ
เอออย่างอย่างอย่างเท่าลวดลายเนี่ยนะคะอย่างถ้าเป็นลายสมัยโบราณนะคะลายสมัยโบราณก็จะไม่มีพวกนี้
ค่ะ
จะไม่มีพวกนี้จะเป็นเส้นดำเส้นดำแล้วก็เขียนเขียนจากเส้นดำคือมันจะมีแค่ห้าสีคำว่าเบญจรงค์เนี่ยคือห้าสีเบญจะคือห้าสีดำแดงเขียวเหลืองชมพูดำเป็นเป็นตัวเส้น
สีทอง ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็พวกสีชมพูสีเหลืองสีแดงนี่ก็ใช้เป็นส่วนประกอบค่ะเลยแต่ว่าสมัยโบราณเนี่ยเขาจะเน้นสีสันจัดจ้านสวยงามแต่ยุคปัจจุบันเนี่ยจะเน้นทองขึ้นแล้วก็จะเป็นแบบให้มันหรูหราขึ้นก็จะต้องเพิ่มทองตัวนี้ขึ้นไป มันจะเผาสี่ครั้งจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ค่ะเบญจรงค์
อืม
ก็คือ
จะเผาสาม
ค่ะนี่เป็นวิธีการเพิ่มมูลค่าก็มาจากความยากของเนื้องานที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้ถามนะคะในส่วนของทางพี่ประภาสีนะคะ
ค่ะ
อย่างที่บอกนอกเหนือจากเบญจรงค์แล้วคนที่ไปที่ดอนไก่ดีเนี่ยยังสามารถไปดื่มด่ำกับบรรยากาศที่นั่นได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรให้เราไปเที่ยวไปชมบ้างคะ
ก็คือนอกจากที่มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวแล้วเนี่ยนะคะเราจะมีกิจกรรมนะคะคือตอนนี้จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมากชาวต่างชาติโดยเฉพาะญี่ปุ่นนะคะแล้วก็เกาหลีแล้วก็
อ๋อ
อ๋อ
ฝรั่งพวกเนี้ย
เข้าอาเซียน
ค่ะ
ค่ะนะคะเราก็เลยคิดกันว่าในกลุ่มเนี่ยควรจะทำกิจกรรมตัวนี้ขึ้นมาก็คือเราจะสามารถให้นักท่องเที่ยวเนี่ย มาเขียนลายกับเรานะคะลงในชิ้นงานเนี่ยค่ะ
อืม
เขียนลวดลายลงสีทำอะไรก็ได้ที่เขาต้องการทำนะคะแล้วเราก็จะเผาชิ้นงานชิ้นนี้ให้เขาไป
เป็นที่ระลึก
เป็นที่ระลึกอันนี้ต่าง
อ๋อ
เสียเงินเสียเงิน
ชาติชอบมาก
ใช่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 
<laughs> ก็คือมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อย
ค่ะ
นะคะเขาชอบมาก
แต่ว่าคุ้มนะ
ดีดีถนัดถนัดนะคะเพราะว่าพวกเราชอบอยู่แล้วใช่ไหมคะปุ๊กรักวันนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะปุ๊กหอการค้ารัก
คุ้มค่ะ นั่น
เอกมกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็
ใช่เลยค่ะใช่เลย
เขียนเก่งกันอยู่แล้วอันนี้ก็คือสามารถให้เขารู้เลยว่าเรามาถึงที่นี่แล้วเรามา
ค่ะ
ค่ะ
ผลิตมามาทำของสิ่งเหล่านี้แล้วนะคะ
อืม
ในเรื่องของเบญจรงค์อย่างที่บอกนะคะไม่ใช่แค่ดอนไก่ดีของเรานะคะเบญจรงค์ประเทศไทยเราก็มีที่อื่นด้วยแต่ว่าในเรื่องของความงดงามหรือความมีชื่อเสียงก็ต้องยอมรับว่าที่นี่ก็เป็นแนวหน้า
ค่ะ
ค่ะ
อยากบอกถึงผู้ที่ประกอบอาชีพทำเบญจรงค์ด้วยกันยังไงไหมคะเพื่อให้มีการขับเคลื่อนอาชีพของเราเป็นแนวหน้างานหัตถกรรมของประเทศนะคะ
ค่ะคือหมู่บ้านของเราเนี่ยเขาเรียกหมู่บ้านวิลเลจหมู่บ้านต้นแบบนะคะเพราะเราทำมาเนี่ยห้าสิบกว่าปีแล้วแต่สมัยก่อนคือทำโรงงานแล้วตอนหลังมาเป็นของเราเองเนี่ยคือเราทำมาแล้วก็จะมีนิสิตนักศึกษาเนี่ยค่ะเข้าไปเรียนรู้เยอะทุกสถาบันเข้าไปเรียนรู้กระบวนการผลิตเบญจรงค์ว่าทำอย่างไรเพราะว่า มันเป็นงานเหมือนกับว่างานเริ่มต้นจากตรงนี้แล้วทำไมกลุ่มหมู่บ้านเบญจรงค์ทำแล้วอยู่ได้บางที่อื่นก็ทำบางทีเขาอยู่ไม่ได้เขาเลิกไปแต่ทำไมกลุ่มหมู่บ้านเบญจรงค์เนี่ยทำแล้วอยู่ได้ทำไมมีความสามารถทำไมคนเข้ามาดูงานเยอะเดี๋ยวท่านทูตประเทศโน้นประเทศนี้ก็พามาดูงานเขาเห็นว่าชุมชนเนี่ยทำแล้วเข้มแข็งสามารถที่ของเราไม่ต้องไปขายข้างนอกก็ได้แต่ขายในกลุ่มที่หมู่บ้านเนี่ยก็จะมี ผู้ผู้ที่เข้ามาซื้อของนะคะก็คือเข้ามาซื้อถึงที่เลย
แสดงว่ามาดูงานเราได้มา
ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ถามวิธีการทำงานได้
ใช่ค่ะ
ไม่หวงไม่ใช่สูตรลับ
ไม่หวง ใช่ค่ะ
บอกกันได้
ค่ะ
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 โอ้อย่าช้านะคะของฟรี
เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะคะ
เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะใช่
นะคะ
แล้วกำลังจะมีการจัดงานถนนคนเดินด้วยนะคะสักนิดหนึ่งเล่าให้ฟังหน่อยค่ะงานจัดขึ้นวันไหนวันที่เท่าไหร่บ้างคะ
เอองานถนนคนเดินนี่นะคะปีนี้นะคะเป็นปีที่ห้าแล้วนะคะเอ่อจัดที่หมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีนะคะชื่องานก็
ค่ะ
สืบสานสีสันสายเส้นเบญจรงค์ดอนไก่ดี
ค่ะ
อันนี้ชื่องานตัวนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครตั้งให้นะคะ
ค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่ห้า งานทุกทุกปีที่จัดมาเนี่ยประสบความสำเร็จมากมายนะคะแขกนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวเยอะถึงจะเป็นงานเล็กๆในหมู่บ้านเนี่ยค่ะแต่ได้รับ สิ่งที่ดีๆเข้ามาเยอะมากมายอย่างเช่นปีนี้เนี่ยกระแสตอบรับ
แสดงว่าต้องเป็นงานที่ดีมากๆนะถึงได้ประสบ
ค่ะ
ค่ะ
ความสำเร็จฉะนั้นสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
ค่ะ
ไปกันได้นะคะพี่
ไปกันให้
เป็นได้
ปุ๊กค่ะวันที่
ได้
สิบสี่ถึงสิบหก มีนาคมนี้นะคะก็ไปกันที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วนะคะตามน้องวันไปได้เลยแล้วก็วันนี้ขอบคุณพี่ๆทั้งสองท่านมากนะขอบพระคุณ
ยินดีค่ะยินดี
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะเรื่องราวดีๆก็บอกกล่าวกันเข้ามาได้นะน้องวันวิสาทินวัฒน์ของเราก็จะรีบไปทำสกู๊ปแล้วก็เชิญท่านมาออกอากาศกับเรานะคะแล้วก็วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะน้องวันวิสาทินวัฒน์นะคะทีมงานทุกคนดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ